โอ้โหสวัสดีครับป้าดพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาละไม่เอาละมาแล้ว
ของเพิ่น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 
โอ้ของมือ
ป้าดคนที่น้องคอปเตอร์ลอยคอรอคอยลอยคอรอคอย
ใช่
โอ้
พี่ชายสุดรอ
ป้าด จีหอมอายไป
โอ้ยบอกกล้าหอม
เว้ยแบบผู้ใส่ประกาหอมเงือดไหล
น้องหอมแบบนี้
ตีโอ้ยพี่น้องครับ นี่เหรอคนที่รอคอย
ก็ต้องให้พี่ชายเจิมเทียนให้จะหน่อย
เจิมยังไงล่ะบัดเนี้ย
เจิมเลยเอาแป้งมา
แป๊บ <laughs> เดี๋ยว แม่นเจ
เจิมขวัญแม่ที่ก็เจ้าเจิมอัน
อ๋อ
เออเจิมโอ้
ต้นโพธิ์นั่นแม่เนาะ
โอ้เจิมโอ้ซับซับเลยติแม่
วัดวัดสิแม่แม่ แม่ก็ต้องเจิมจังซี่ตัว
สับสับเลย
ซับซับโอ้โอ้
แม่น
โอ
ภาษาบ้านเฮาอันไปเจิมไปซับขวัญมันเนาะขวัญ
้ เออโอ
ซับได้ไหมแม่
พานี่เนาะเออจังซี่ตัวก็จะเห็นเนาะ
โอ้เป็นจังสี่ติแม่โอ้ช่วยด้วย
แม่น
วันนี้รอดูคลิปเราจะไปกินหมูทะกับพี่กัน
อ่า โอ้ย
อืม
จากแม่ฮัก
ตี
ว่าหนูแนะนำพี่กันให้บ้านฮักรู้จัก
รอ
อีกแล้วเหรอ
เขารู้จักคนทุกคนเลย
รอ
มุกกระไทยอีกแล้วเหรอ
แม่แม่แม่ว่าไง
แม่แม่บอกว่ารอพี่แกมาหนูซื้อหมูทะเลี้ยงพี่แกนะลูก
หนูขยับเข้าไปอีกลูก
เออใครห้าที่ใหญ่เออ
อืมนี่พี่เจอพี่การตัวจริงแล้วใช่ไหม
ใกล้ชิดกัน พี่กัน พี่กันชื่อชื่อย่อนี่คือพี่กันแล้วชื่อเต็มชื่อว่า
พี่บอด
มาแมนชื่ออันกันนี่มาจากอะไร
ก็เราบอกอันพี่กันบอกว่าเป่าแค้นคืออันปูนูกัน
อ่าก็เลยได้ชื่อหนูกัน
แค้น
อ๋อ
แต่เอเดสั้นว่ากันเรียกยาวๆว่าหนูกันเออ เหรอ
พี่อากับพี่กันใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
เล่าจะเป็นพี่อะ
อืม
จะเป็นพี่ขอยเลยเนาะ
แม่
เจ็ดสิบเก้า
เดี๋ยว
พี่อาพี่อาสิบเจ็ด
พี่กันเจิมแค้นให้หน่อย
ไปเอาขวานมา
ป้าให้พี่อันเจิม ให้ให้พี่กันเจิมแคนให้อ่ะ
ซื้อกันนี่ซื้อคือดาราเนอนกันนี่
เดี๋ยวรับใส่จักรหนึ่งเนาะ
อืม ปาด
ก้าวถึงอินเทพไทยผู้เป็นใหญ่อยู่เมืองบน
เนี่ย
ลำเองเลย
เป็นคนคุมเทวา
อืมคักแล้วคักแล้ว
อยู่สวรรค์ถึงเหนือไต ผู้คุมกฎสวรรค์ไว้บ่มีไผดอกมาฟ้าเทวดาใหญ่หน่อยโอ้ยค่อยได้ดอกเสือฟัง เอาความดีเป็นที่ตั้งเอาใจสั่งความเป็นกลาง วางตัวเป็นคือสาร ผู้เที่ยงธรรมโอ้ยบ่มีคอน เรื่องตัณหาบ่มีจอย รักษาศีลบ่มองมน บ่คือคนเอออยู่โลกไตเอาใจคู่แต่อบายเออเออ เมื่อนี้มีเรื่องหลาย ให้ใจคิดอุลางน เทพสองตนทำตัวบ่คู่ควรในยามนี้ ทำผิดกฎสวรรค์สิมีคดีออกมาอ่าน ดำเนินการแต่เมื่อนี้ สิเอาคุณ เออ แม่นไต่สวน สมพ่อควรโอ้ โอย โอ้ยนอเออเอยเออโอ้ โอ้ยลานา ลานา เอาพญาใส่น้ำบ่
อืม
เป็นองค์อินเหนือฟ้าเป็นองค์อินเหนือฟ้าเหนือเทวาน้อยใหญ่ รักษากฎระเบียบไว้ใจนี่กะเที่ยงธรรม เบิ่งแย่งไปสู่กรรมฟ้าต่ำแผ่นดินสูง
อืม
บ่ให้ไผมายุงว่า
ว่าเป็นอินใจเงียง
บ่ลำเอียงพึ่งที่พี่ดีหายต้องว่ากัน
เออไหนว่ามือนี่
ในเมื่อมือนี้นั่นมันมีเรื่องให้ตัดสิน
เออ
เทพกระทำความผิดพบกันสันสู่
เออ
ผู้ที่ค้ำขายหน้าเทว่าช่วยเทพ อภัยให้บ่ได้มื้อนี้ต้องขึ้นไต่สวน
เออ
เทพอา
เออจ้า
ไปเอิ้นเทพนกเกอร์มาเร็ว
จ้า มาเถอะ
มาเถอะ
มาเถอะ มาเถอะพ่องามขำ อาดเข้ากันดีมันคักบัดนี้
บอกไงว่าบอกไงว่าไอ้นกกันนี่เป็นอาจารย์ผู้หนึ่งก็ว่าได้
อ่าเป็นครูคนหนึ่งก็เป็นครูสอนแคนคอปเตอร์นะครับเพราะว่าก็คือคอปเตอร์จะมีครูสอนรำครูสอนเรียนด้วยแล้วก็
ใช่
อืม
มีครูสอนเป่าแคนด้วย
อืม
ครบทุกอย่างเจ้าน้อยมีหอดครูสอน เล่นคีย์บอร์ดสอนตีกลองสอนเป่าแซกสอนเล่นกีตาร์โอ้ยสารพัดพัดที่
ไปกอดหน่อยไปกอดพี่กันหน่อยไป
เออกอดกันด้วยแบบนี้โอ้ยขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้น้องกอดได้ไหมครับ
เดี๋ยว
น้องน้องอยากเจอ
น้องอยากเจอจมหาแต่เจ็ดโมงเช้าตัว ยันแต่บ่มาหา
อ่าสวัสดีครับแล้วก็กอดพี่กันเร็ว
มาไอ้ว่าท่านตื่นอยู่เจ็ดโมง
<laughs> ยันแต่บ่มาหา
หนูย่านอ้ายบ่มาหาเนาะตื่นแต่เจ็ดโมงเช้า
ตี ตี
เป็นอุตส่าห์ยอมเป็นไข้เลยเนี่ย
โอ้เหรอ
อ่ะกอดหน่อยนะ
เอากอดกอดกอด
ย่านอ้ายติดไข้
ว่าคิดถึงไม่เป็นไร
บ่บ่บ่ไก่บ่ติดแล้วปืนติดแทนแล้วตอนนี้ <laughs> เขินว่ามันว่ามันผู้สาวไม่เลยบ่กล้ากอดเออเอ้ยอ่างแต่ว่า
เราแค้นตัวนึงมาให้อ้ายจริงแค้นของสร้างคืน
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วว่าเจอหลายตัวแท้
สามตัว
ประมาณแปดสิบตัวแค่อยู่ในห้องตอนนี้ว่ามีหมองบ่บ่มีหมองอยู่เด้อบ่มีหมองอยู่แล้วตอนนี้มีแต่แค้นทับถมอยู่ในห้องตอนนี้ เออว่าบ่ได้เด้อ เข้าขากันดีบักคักบัดนี้จักหน่อยมันอยู่นำกันก็สิได้ยินแต่เสียงแคนบัดนี้
กับอัน
อืม
เคี่ยวหมาก เขาเคี่ยวหมากน้องกันบ่
เออจักหน่อยอย่ามาขอเขียวหมากนำอ้ายบ่ได้เด้บัดนี้
บ่
มันจะเป็นแขวดำมันอ้ายอีกซะ
กูวีสิหา
เออ
อันนี้เครื่องมาอย่าง มาเจออีกบ่
มาเจออีกแล้วนี่
ตัดปีสามห้า
โอ้สามสิบปี
อีหยังปีสามห้า
แคนสามสิบปีเพิ่นว่า
มันโดนเนาะ
อืม
ไม่เป็นอย่างอาจารย์
มันโดนครับมันเก่า
มันดุน
อ๋อ
อ๋อก็คือรถที่ว่ามันก็ดนมันก็สิแบบว่าธรรมดาตามกาลเวลา
แค่ตัดปีสามห้า
อืมสามห้าก็ปีนี้ก็จะครบรอบสามสิบสองปีพอดี ป๊าดอ้ายบ่ทันได้เกิดเดะล่ะ ยังเป็นก้อนดินอยู่เลยคิดว่า
อีหยังเนาะ
ตามอายุการ
แต่ว่า
เขาเอาไปยกลิ้นแล้วบ่ครับอ้าย
ตามยุคการใช้งาน อืม
ยกได้อยู่ แต่ว่ามันมันโดนแล้วมันเก่า
แก่ท้องกินแต่หมกฮ
ครับอันนี้ปูพี่เอล่ะเอาไปสอบ
นี่ล่ะพี่น้องมาอยู่นำกันแล้วบัดนี้โอ้ยหมอแคนหนูกันกับ
ไอ้ไอ้ลูกกันเอาไปสอบ
หมอแคนคอปเตอร์ได้บัดนี้พี่น้องรอติดตามครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
มาสิ มันฟาวไหมครับ
อีหยังน่ะโน
อืม
โอ้ยแต่แสบแท้
แกงหน่อไม้มีมีบักบวบมีบักอือมีหมากกระเจี๊ยบมีหยังอั่นแล้วใส่เครื่อง
โอ้ยเดี๋ยวไปนั่งพูดดีกว่า ขยับไปจะกินข้าว
ใช่หนูจะไปแล้ว
เพื่อนนี่คือนี่กระดาษ นี่ห่อกันเฮ็ดมาแม่
ดีใจบ่นี่อ้ายมาหานี่
ดีใจอยู่
จริงเหรอ
ใช่
นอนหลับบ่น้อมื้อแลงบัดนี้ <laughs> ย้านแต่บ่นอนมื้อแลงบ่ได้เด้
กะสิ กะสิให้อ้ายสอนเป่าแคน
เจ้
อันเราใส่ลูกเกี้ยวกับลูกกลมแม่นบ่ครับ
แต่พัดลมอ้ายตัวนุกเกลือ
อันเวลาเป่า มันใส่สองแบบแม่นบ่ลูกเกี้ยวกับลูกกลม
ลูกยังเกาะ
ลูกเกี้ยวกับลูกกลม
แบบไหนได้มาแต่ใส่ลูกเดียวกับลูกกลม
อัน ไอ้มหาปอนเราบอกนะพ่อมหาปอน
อ๋อ เกี่ยว ลูกกลม
ที่อันนี้ลูกกันบอกว่า โตโดกับโตอันซอน ลากับมี
อืม
แล้วก็ ตัวกลมนี่ปอปอนบอกว่า ก็สิกดธรรมดาเลยโดกะโดเรกะเร
ลูกประสานคือลูกประสาน
แม่นบ่
เริ่มจะเริ่มกระบวนการสอแล้วบัดนี้ <laughs> เริ่มกระบวนการสอแล้วจักหน่อยโอ้ยช่วยด้วยรอติดตามนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง